ผู้ชายคนหนึ่งมีอาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายเลยแล้วอยู่ในสวนหย่อมของคอนโดมิเนียมแถวแถวสุทธิสารแล้วตัวเขาเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษอ้าวทีนี้เจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษพอเจอตำรวจมีการเจรจากันยื้อแย่งปืนกันชุลมุนเลยค่ะ
เร็วๆใส่ไป
คุณตรวจยังไงเมื่อกี้
ใส่ไปดีๆเร็วๆ
ไม่ได้คุณตรวจยังไง คุณตรวจยังไงคุณอะไรใส่หรือเปล่า
คุณอย่ามาตลกกับผมให้มากนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ย
เฮ้ยคุณเพื่อนเล่นเหรอ
เออแล้วกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ผมพันตำรวจเอกชนกพัฒน์
เรื่องมึง
แล้วยังไง
โอ้ย เกณฑ์โดนเลยไหม พี่โดนเลยไหม
โอ้โหนี่เป็นภาพขณะยื้อแย่งปืนกันชุลมุนนี่คือจากกล้องติดหน้าอกของตำรวจนะเห็นภาพชุลมุนวุ่นวายแล้วเป็นไงตอนนี้คือตอนที่พูดเจรจาอยู่นะตำรวจก็มีปืนนะนี่ล้วงกระเป๋าทำไมอ่ะเอ้ย
ครับ <chuckles> ไม่กลัว ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยนะคุณกายและเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยเห็นปืนที่อยู่ข้างเอวของตำรวจค่ะแล้วก็ปรีเข้ามาจะแย่งปืนแล้วเนี่ยเป็นความชุลมุนที่เกิดขึ้นนะคะโอ้โหน่าหวาดเสียวจริงๆนะคนก่อเหตุชื่อว่านายจิรศักดิ์อายุ
เออ
ยี่สิบหก ปีเขามาแย่งปืนจากเอวตำรวจสายตรวจสน.สุทธิสารช่วงที่ชุลมุนเนี่ยต้องบอกว่ามีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดด้วยนะแต่สุดท้ายคุมตัวนายจิรศักดิ์เอาไว้ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่คอนโดมิเนียมนะโทรศัพท์แจ้งให้ตำรวจมาช่วยระงับเหตุเพราะว่ามีผู้ชายคนนี้ยืนเอะอะโวยวายหน้าสวนหย่อมของคอนโดอยู่ที่เขตดินแดงนี่แหละสิบตำรวจโทวรดรธิระธนาบูและสิบตำรวจโทจิรายุทธราชอาจเป็นผบ.หมู่สน.สุทธิสารก็ไปถึงไปถึงปุ๊บเบื้องต้นก็พยายามเจรจาก่อนต้องการให้เขาสงบสติอารมณ์ไปคุยที่โรงพักแต่ตอนจะนำตัวขึ้นรถจักรยานยนต์สายตรวจเนี่ยนายจิรศักดิ์ ปรีเข้ามาแย่งปืนของตำรวจนะสิทีนี้ตำรวจทั้งสองนายก็ช่วยกันเลยชุลมุนเลยล็อกตัวเขาไว้แย่งปืนกลับมาได้แล้วก็อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมนะตอนที่แย่งปืนกันเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดด้วย
โอ้ปืนลั่นเลยนะสองนัดแต่เคราะห์ดีจริงๆเดชะบุญครับกระสุนเนี่ยถูกเสื้อเกราะสิบตำรวจโทจิรายุทธบริเวณหน้าอกครับแล้วก็ไปเฉี่ยวหัวไหล่นี่นี่นี่นะมีร่องรอยคมกระสุนเนี่ยเฉี่ยวหัวไหล่บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็เมื่อสักครู่นี้สิบตำรวจโทวรดรเนี่ยบาดเจ็บที่ขาขวา
อืม
เอ็นกล้ามเนื้ออักเสบครับแล้วก็ถูกส่งโรงพยาบาลตำรวจทั้งสองนายเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีพระคุ้มครองที่แขวนไว้ที่เสื้อเกราะครับนี่นะครับผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ชายคนนี้มาเอะอะโวยวายอยู่ที่คอนโด สี่ถึงห้า วันแล้ว มองดูดีๆเอ๊ะไม่ใช่ลูกบ้านนี่นาเป็นใครก็ไม่รู้นะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีอาการโวยวายเสียงดังใส่ตำรวจแล้วเข้าไปแย่งปืนจนมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดครับ
ที่คนร้ายเขาเสียงดังใส่พี่ตำรวจสองคนค่ะ แล้วเหมือนว่าแบบ เอะชี้หน้าหรือว่าทำอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่พี่ตำรวจเลยก่อนที่เขาจะแย่งปืนนะคะ
คุณผู้ชมคะตำรวจควบคุมตัวนายจิรศักดิ์นะเขายังให้การวกไปวนมา แล้วรื้อค้นดูกระเป๋าเขาเนี่ยข้าวของเขาเนี่ยมีอาร์มของหน่วยรบต่างๆเขาบอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาร์มเนี่ย
นี่นี่นี่มีเยอะไปหมดเลยนะแต่คุยไปคุยมา
เออ
เขาเคยทำงานเป็นรปภค่ะแล้วก็ลาออกตั้งแต่พฤษภาคม
เอ้า อืม
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานอะไรส่วนอาร์มเนี่ยที่เป็นของหน่วยรบต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าผมชอบก็ซื้อมาเก็บเอาไว้
ครับ
ไม่ใช่ว่าผ่านการอบรมอะไรต่างๆนานาทีนี้ตำรวจเนี่ยได้มีการตรวจหาสารเสพติดนะคะไม่พบนะแล้วก็ไม่พบว่ามีประวัติอาชญากรด้วยก็มีการคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ